ครับสวัสดีครับกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนานาที่รักและชื่นชอบในการตกปลาทุกท่านนะครับก็ขอโทษทีที่พูดไม่ชัดแต่พอดียางรัดฟันอยู่นะครับก็วันนี้มาพบกับผมกับช่อง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันนะครับก็วันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ ผมมาออยเยียออยเยียแล้วก็ พกเบ็ดมาด้วยหนึ่งหลังมาออยเยียแล้วก็ ว่าจะมาตกอีกสองวันนะครับพอดีมาออยเยียแล้วก็เอาเบ็ดมาด้วยหนึ่งคันแล้วก็ มาตกเลย มาตกแล้วก็พร้อมอ่อยเหยื่อในตัวด้วยนะครับก็วันนี้มากับหมายธรรมชาตินะครับเป็นเขื่อนตกปลาหน้าดินนะครับเขื่อนตกปลานะครับเขื่อนดินที่ผมมาวันนี้ก็เขื่อนไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ชมบรรยากาศรอบๆนะครับว่าเขื่อนเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับเขื่อนดินนะครับเป็นเขื่อนดิน เขื่อนดินไม่ห่างจากไกลจากหมู่บ้านนักนะครับก็มาอยู่ร่มไม้นะครับนะครับก็ลงแบบ วันนี้มาตกแบบสปิวนะครับสปิว พาดทิชชู่นะครับก็เหวี่ยงไกลหน่อยนะครับเนี่ยครับมากับเบียร์ตกปลา The Big Fish เช่นเคยนะครับ นี่ครับสนใจเหยื่อตัวนี้ก็ติดต่อ ไอ ดี ไลน์ครับ ศูนย์ เก้า หก หก เก้า หก สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับเขียนขนาดเล็กแต่มันยาว ยาวไปถึงนู่นนู่นนู่นไกลนู่นเลยนะครับก็ วันนี้มาทำความสะอาดหมายนะครับก็มา อ่ามาเอาไม้ออกไม้เอาหญ้าออกหญ้ารกเลยก็วันนี้ทำสะอาดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาตกแบบหน้าดินนะครับพรุ่งนี้ผมมาตกแบบหน้าดินก็เอาไม้ไม้กองเต็มเลยเนี่ยเอาออก ไม้กองเต็มออกจากตรงนี้สะอาดแล้วครับหมายโล่งแล้วครับพรุ่งนี้ผมจะมาตกนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามและกดรับชมช่อง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันด้วยนะครับ โอ้ หลุด หลุด หลุด
น้องอะ ไปเจ๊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  ตะเพียนก็ ตะเพียนนี่กินได้
กิน
ย้อนเลยตะเพียน
กินครับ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 
กินแน่นอนให้พื้นที่หน่อย ตะเพียนได้ตะเพียน
เอาไกลๆไม่น้อย
อ่า
ตัวละได้ เออเต็มปากครับเต็มปากเต็มคำครับเต็มตาด้วยครับ เอ้ รอตั้งนานครับกว่าจะได้ตัว ขอน้อยฝนกลางมาเองเนาะ
ต้องกันไม่ให้มัน กิน
เม็ดเดียวก็ได้ความเนาะ
นี่ใช่นี่เขาเรียกไอ้ของไม่เดียวหรออยู่นะของ ปัน ไป สี่ห้าตัวนี่ก็เลย หนักไม่หนัก
อืมตะเพียนครับตะเพียนตะเพียน ได้ตัวแล้วครับรอมาตั้งนาน สองตัวก็พอลาบแล้วครับ นี่ตะเพียนนะครับ ไซส์ประมาณสี่ขีดนะครับ ครับก็ตกปลาได้สักครู่แล้วนะครับตกปลาได้สักครู่ก็ อ่าปลาได้ไม่เยอะนะครับปลาได้หนึ่งตัวได้หนึ่งตัวแล้วก็ปลาเงียบๆหน่อยเพราะว่าไม่ได้อ่อยนะครับก็มาตกเลยเป็นอ่ามันเป็นไหมครับไหมธรรมชาติที่ชาวบ้านเขาชอบใส่ตะข่ายกันแล้วก็ปลาจะกินเหยื่อ ยากหน่อยนะครับก็ เห็นเห็นผักบุ้งผักบุ้งขึ้นแถวแถวริมริมนี่ครับเดี๋ยวผมมาเก็บผักบุ้งนะครับเพื่อไปทำอาหารทำยังไงให้ปลาตัวเดียวกินได้ทั้งครอบครัวนะครับขอเก็บผักบุ้งแป๊บ
ผักบุ้ง นี่นะครับยอดผักบุ้งนะครับ นี่นี่เก็บให้เยอะๆเลย
นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็เก็บได้พอสมควรนะครับเนี่ยเนี่ยครับผักบุ้งครับยอดสวยๆทั้งนะครับอยู่ที่ริมน้ำนะครับก็ อาหากินง่ายครับอยู่บ้านนอกอย่างผมนะครับมีผักบุ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรต่อเดี๋ยวโปรดติดตามชมนะครับ นี่ครับสิ่งที่ผมจะหาต่อไปนี้นะครับก็นี่แหละครับอยู่ตรงหน้ากล้องนี้แหละครับไม่ต้องหาไกลครับวันนี้มาตกปลาอยู่ที่เขื่อนก็มีสวนพี่อึ่งนะครับก็หนึ่งในนักตกนักตกปลาเมียไหนของพวกเรานะครับก็ นี่นะครับเดี๋ยวเอาหน่อไม้ไปแกงกันนะครับ นี่หน่อไม้นะครับหน่อไม้ ผมยังไม่ทิ้ง นี่หน่อไม้เอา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 นี้เลย นี่เลย วิธีการเอานะครับไม่ได้เอาจอบเอาเสียมอะไรมานะครับ เอ้ย เอ้ยโอ้โห นี่ มันออกมาแค่นี้เอง นี่นะครับ นี่ครับหนึ่งหาง น่าจะพอละพอกินละเดี๋ยวเราไปเอาอะไรอีก โปรดติดตามชมต่อไปนะครับ นี่วันนี้ได้หน่อไม้ ได้ผักบุ้งนะครับอุปกรณ์การเอาหัวปีมาแล้วครับไม้เศร้าครับไม้เศร้า นี่ปลูกงากันนี่
ลาแล้วพวก
ไม้เศร้าครับไม้เศร้า นี่หัวปีอยู่ตรงนี้ เห็นไหมหัวปี
นี่หัวเนี่ยหัวนี่เป็นยังไง ให้ต่ำกว่าหันก่อน
โอ้เนี่ยได้เอานี่
เฮ้ยให้ต่ำผู้สูง
อ้า มันกี่หน่วยแล้วนะเนาะละเอียดเนาะ ฮะ
ได้แล้วครับ
ได้เอ้า ก่อยกัน
เฮ้ยให้ตามมานะ
เอายากครับมันเอายากมันสูงครับไม่มีเกลียวไม่มีอะไร ดึงเลย เดี๋ยวตามให้ดึงไป เอาหัวใหม่ มันเอา เอาไม่ง่ายนะครับมันไม่เหมือนหน่อหรอกครับ <laughs> นี่
ยิ้มสูงลำ
เอาไหน ต้องเข้าปากกล้วยนะครับ เอา หัวนี้ น่าจะเอาง่ายหัวเดียวก็เพียงพอแล้วครับนี่ครับนี่ครับต้องใช้ความรุนแรงหน่อยเรียบร้อยครับหัวปีของเราได้กินแล้ว อันนี้แฟนสั่งนะครับเอาไปฝากแฟนนะครับนี่หัวเบิ่มเลยครับเบิ่มทุ่มเลยครับนี่ หัวเดียวก็พอครับ เมนูวันนี้ เยอะมากเลย ครับก็ก่อนจะกลับบ้านเดี๋ยวผมจะยกปลาให้ท่านผู้ชมได้ดูก็ได้ปลามาตั้งหนึ่งตัวนะครับก็วันนี้ไม่มาเอาจริงครับแค่มาเล่นๆครับแค่มาอ่อยเหยื่อแล้วก็ลองตกเล่นๆก็มีตัวเหมือนกันครับลองตกเล่นเอาคันเบ็ด อ่าสปิวมาแค่หนึ่งคันเองครับก็ได้ปลาตะเพียนนะครับ นี่ได้ปลาตะเพียนตั้งหนึ่งตัวครับ นี่ได้ปลาตะเพียนตั้งหนึ่งตัวครับนี่มาตกเล่นๆนะครับยังไม่ได้เอาจริงนะครับเดี๋ยวก็วันพรุ่งนี้ผมจะเอาจริงแล้วก็จะมาทำคลิปให้ดูก็วันนี้มาไม่เสียเที่ยวครับผมเก็บผักบุ้งไว้ด้วยครับผมเก็บผักบุ้งมีมีผักบุ้ง นี่ ผมมีผักบุ้งครับเก็บผักบุ้งได้ด้วยผักบุ้งเยอะเลยครับ และอีกอย่างนี่ครับ มีหน่อไม้ด้วยครับเป็นหน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยงนะครับเป็นหน่อไม้ของสวนของพี่อึ่งเขานะครับก็มีหัวปลีด้วยนะครับเนี่ยเอาไปทำกับข้าวเย็นนี้ครับวันนี้กินจนท้องกลางเลยครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube Channel ป้อมคนหลังคันด้วยนะครับ วันนี้ขอกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวทำกับข้าวจะลงคลิปให้ดูนะครับสำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามนะครับ กลับบ้านได้ครับ กับข้าวเยอะแยะเลยวันนี้